สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หมู่บ้านรินลดาค่ะ วันนี้นะคะมาติดตั้งงานเหล็กดัดแล้วก็งานมุ้งลวดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ตามอิงมาได้เลยค่ะ นี่เริ่มจากชุดด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เป็นเหล็กดัดประตูเลื่อนพร้อมมุ้งลวดค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันนะคะ ว่าการทำงานเป็นยังไง เปิดเลยนะคะ ตัวประตูนะคะก็จะสามารถเลื่อนเลื่อนได้เหมือนกับตัวประตูอลูมิเนียมเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ ให้ชมตัวบานกันก่อนนะคะ ด้านในนะคะเพราะว่าเราก็ปิดได้นะคะแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะคล้องตรงนี้เนี่ยเอากุญแจมาล็อกได้นะคะสำหรับตัวชุดประตูเลื่อนพร้อมมุ้งลวดบานนี้นะคะ ด้านบนก็จะมีที่เก็บรางปิดรางอย่างเรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็นบานตายทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ โอเค ตรงกลางก็จะสามารถเลื่อนออกได้นะคะ อันนี้เป็นมุ้งลวดในตัวนะคะ ให้ดูมุ้งลวดใกล้ๆได้เลยค่ะ สำหรับตัวมุ้งลวดบานนี้นะคะ ก็สามารถที่จะถอดทำความสะอาดได้แบบนี้นะคะ ตัวมุ้งลวดบานนี้ก็สามารถที่จะถอดนะคะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ